ครับผมกราบสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ปลาที่อนุบาลในกระชังก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง ครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ เริ่มโตใหญ่แล้วนะครับ ก็อีกจักเดือนหนึ่งก็สิได้ปล่อยจากกระชังลงในสระนี่ครับ นี่ครับ สระก็น้ำกำลังใสครับผม เหตุผลที่อนุบาลในกระชัง เพราะว่าในสระนี่มันมีปลาช่อนหลายนะครับ ปลาช่อนหรือปลาค่อนะครับ ปลาช่อนปลาค่อกินเบิดพี่น้อง ถ้าเฮาบ่อนุบาลแบบนี้นะครับ กำลังโตนะครับ อันนี้ได้อนุบาลได้ประมาณ ยังบ่ถึงเดือนนะพี่น้องนะครับ นี่ครับ อยู่นอกบ่อก็หลายพี่น้อง ปลา โอ้ นอกบ่อ อันนี้อยู่นอกกระชังครับ ซุมนี้โตใหญ่แล้วครับนี่ครับ เลี้ยงซุมนี้ก็เบิดปลากินแล้วพี่น้อง บ่ต้องซื้อกินแล้วครับ อาหารก็ให้มื้อละเทื่อนะครับ เป็นอาหารเม็ดนี่ครับ กระสอบละ 300 บาท ปลาค่อก็มีนะพี่น้อง เนี่ยครับ สาเหตุที่ว่าเป็นหยังคือต้องอนุบาลครับ เห็นบ่ครับมัน ปลาค่อครับ ปลาช่อนครับ เตรียมจะมาดักกินปลาน้อยครับ ตอนนั้นบรรยากาศตอนเช้าให้อาหารปลาครับผม ในสระก็มีปลานิล ปลาทับทิมนะครับ ปลาตะเพียน หลายอีหลี เป็นปลาช่อนนะครับ ปลาค่อนะครับ อาหารเบิดเดือนละกระสอบนะครับ ซื้อมากระสอบละ 300 กว่าบาท ปลาหยังนี่ตัวใหญ่แท้ ยืดปลากินพี่น้องปีนี้ พูดอะ เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งนะครับ อีกเดือนหนึ่งซุมอยู่ในกระชังนะครับ กะสิปล่อยครับ ซุมอยู่ในกระชังกะสิปล่อยลงสระแล้วครับ พี่น้อง ปลาหยังบูเหรอ อันนี้ปลาในนะครับ นี่ครับ ปลาในใหญ่ครับ ปลานิลใส่ตัวละโลก็มีนะครับ หลายพร้อม พี่น้อง อนุบาลแบบนี้รับรองว่ามีปลากินตลอดนะครับ บ่ต้องย้านปลาช่อนกินนะครับ สำหรับไผบ่อที่มีปลาช่อนนะครับ ใช้วิธีนี้นะพี่น้องเด้อนะครับ ลองเบิ่งครับผม รับรองว่ามีปลานิลปลาทับทิมกินเต็มสระนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ติดตามนะครับผม ครับ บรรยากาศสระบัวครับ บัวกำลังงาม ขอบคุณหลายติดตามครับ สวัสดีครับ